เขาว่ากันว่าถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งสวย และถ้าการเดินทางยิ่งลำบากเนี่ย ก็จะพบกับความสวยงามที่อันซีนแบบสุดๆ ทริปนี้เรามากันที่จังหวัดกำแพงเพชรเพื่อที่จะเดินทางไปยังน้ำตกกลางป่า อย่างน้ำตกเต่าดำนั่นเองค่ะ เริ่มการเดินทางจากอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ไปน้ำตกเต่าดำ ระยะทางประมาณ 34 กิโลค่ะ ทางช่วงแรกจะเป็นทางดำนะคะ พอหมดทางดำเนี่ยเราก็จะเจอกับสะพานไม้ที่พาดไว้พอดีกับล้อรถยนต์ เวลาขับก็จะลุ้นๆหน่อยค่ะ พอข้ามสะพานไม้มาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับทางดินแล้วค่ะ เส้นทางต่อจากนี้ค่อนข้างจะลำบากพอตัวเลย ทั้งขึ้นเขาลงเขาเป็นถนนเลนเดียว แล้วก็เป็นทางที่เทคอนกรีตเฉพาะล้อค่ะ หรือที่เรียกกันว่าปูนประหยัดนั่นเอง เส้นทางก็จะผ่านทั้งหมด 3 หมู่บ้านนะคะ ก็จะมีหมู่บ้านโลโคะป่าหมาก แล้วก็ป่าคาค่ะ ก็ไม่รู้ว่านี่ครึ่งทางแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าก็ใช้เวลากันอยู่นานพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าแวะซื้อเงาะชาวบ้านซะหน่อยนะคะ ตรงจุดที่แวะนะคะ จะมีร้านค้าให้สังเกตหลังคาสีแดง ที่นี่ก็จะมี Wi-Fi ให้เช่าด้วยนะ แล้วเราก็ขับกันมาเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางก็จะเจอรถของชาวบ้านสวนทางมาอยู่ตลอดเลย การขับขี่ก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยทีเดียว พอหลุดจากหมู่บ้านสุดท้ายไปเนี่ยเราก็ใกล้จะถึงน้ำตกแล้ว แต่ว่าทางจะแย่มากกว่าเดิมไปอีกนะคะ เพราะว่าปูนประหยัดที่ว่านั้นเหมือนมันจะช่วยเราประหยัดเวลานะ แต่จริงๆมันทำให้เราอะขับยากมากกว่าเดิม เพราะว่าปูนมันแตกทำให้พื้นไม่เท่ากันค่ะ หรือว่าบางช่วงเนี่ยปูนหายไปเลยเหลือแต่เส้นลวดโผล่มานะคะ ส่วนระยะไหนที่มันไม่มีปูนเนี่ยทางมันก็จะแฉะมีน้ำขังมีโคลนมีดินหนังหมู เละเทะไปหมดเลย และแน่นอนค่ะ เราก็เก็บไป1แต้มนะคะ จะสงสารใครก่อนดีระหว่างคนรถแล้วก็เงาะ แต่ก็นะ มันก็เป็นสีสันของการเดินทางแหละเนาะ ส่วนวิวข้างทางเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยมาก ขับผ่านทุ่งข้าวโพดนะคะ ที่รายล้อมไปด้วยหุบเขา เหนื่อยนะ เมื่อยนะ แต่เราก็มากันถึงนะคะ มันคุ้มค่ามากเลยอะไม่รู้จะเล่าให้ฟังยังไงดี ประทับใจสุดๆ ถ้าใครที่ไม่อยากขับรถมาเองนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าได้เลยค่ะ ค่ารถไปกลับเนี่ยประมาณ 3,000 บาทต่อคันนะคะ และในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางค่ะ น้ำตกเต่าดำ จำไม่ลืมแน่นอน